ไปเป็นปัก เน้น
นอสหนึ่งนอสหนึ่งเตหัวเลย นอสสองนอสสองเตหัวเลย
ไปเลยปะเพื่อน
นอสสามเต็มหัวเลย นอสสี่เต็มหัวเลย โอ้โห top form เลย โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะครับผมพี่จะพาน้องๆทุกคนนะครับผม มาดูกับ ตัวละครนะครับผมเนาะเป็นทางด้านของตัวละครหนึ่งที่ถูกอัปเกรดมาอีกนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เป็นตัวที่2ตามเคลลี่มาติดๆเลยนะผมเป็นตัวในตำนานที่ ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่แล้วนะผมสำหรับคนสายยิงตัวก็ตัวนี้ค่อนข้างโกงอยู่แล้วนะครับผมเนาะ <coughs> แต่ทางด้านของทักษะใหม่ของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกันนะครับผมเนาะ นี่เลยครับผมเป็นฮายาโตะนะผมไฟเบรนไฟเบรน แบรนไฟแบรนใช่
Want my fist or my blade?
ที่ก็ เช้านะครับผมก็เลยจะลวนๆหน่อยนะ ความสามารถของเขาก็คือนะครับผมลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้า 20% เป็นเวลา 3 วินาที cooldown 50 วินาที นะครับผมเนาะ ตัวเนี้ยเป็น skill กด ใช่ถ้าเป็นรูปแบบนี้คือ skill กดแน่ๆครับ ไม่ต้องสงสัยเลย ถามว่าเจ้าตัวละครนี้ดีหรือเปล่าในความรู้สึกพี่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครที่โกงอยู่แล้วอย่างอาโลกนะครับผมที่เป็น skill กดเนาะ ตัวนี้ก็ เฉยๆนะครับผมพี่คิดว่ามันน่าจะเฉยๆแหละนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะบอกเลยว่าตัวละครนี้ก็ ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แหละนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบกัน damage ด้านหน้าเนาะ ใครแบบสายยืนวัดยิงวัดอย่างเงี้ย ก็โอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูแล้วกันนะครับผมว่า ทำยังไงถึงจะได้ตัวละครตัวนี้นะผมซึ่งตัวละครตัวนี้ครับผมจะมี quest ให้ตามนี้นะเป็นภารกิจเติบโตเหมือนของเคลลี่เลยแต่ของเคลลี่จะเน้นไปทางวิ่งใช่ไหม เนี่ยครับของฮายาโตะก็มีนะผมสร้างความเสียหาย ใส่ผู้เล่น 16,000 damage นะครับผม ในโหมดใดก็ได้นะยกเว้นสร้างห้องนะครับผมเห็นไหมเขาจะเขียนว่ายกเว้นสร้างห้องเนาะใช้คาตานะสังหารผู้เล่น3คนในโหมดใดก็ได้นะครับผม แล้วก็สังหารศัตรูในขณะที่เลือดต่ำกว่า100นะครับผม10คนในโหมดใดก็ได้นะผมได้รับ Booyah 10ครั้งนะผมในโหมดใดก็ได้ ถามพี่นะผมว่าทำยังไงถึงจะเก็บแล้วได้เร็วที่สุดนะผม4 quest หลักๆนะครับผมนี่4 quest หลักๆ4 quest หลักๆนี้เอ้ย3 quest หลักๆเนี้ย1 2 3เนี่ย เอ้ย1 2 3เนี่ยทำในโหมด 4v4 เร็วที่สุดนะครับผมทำได้เร็วมากๆนะครับผมสำหรับเจ้า3 quest เนี่ย ส่วนคาตานะเราค่อยไปลงเล่นแบบธรรมดาหาฟันหัวบอทเอาก็ได้นะครับ ผม
Time to slice and dice.
โอเคพูดแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะผมเดี๋ยวพี่พาไปเก็บแบบสดๆกันหน่อยแล้วกันนะผมเนาะ ว่าจะเก็บยังไงนะครับผมตอนนี้แต้มพี่ก็ประมาณสัก1,600เองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บข้างในโหมด 4v4 ดูซิว่าจะได้ quest อะไรเสร็จสักอัน2อันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยฮะ แล้วเช้าๆอย่างนี้ไม่ได้ warm ไม่รู้จะยิงใครเข้าโดนปะเนี่ย
What the fuck
ขอเป็นพวกเครื่องเกมแล้วกัน
วาซัน
เกม
ต่อให้ต่อ ต่อให้แล้วกัน
เอเคปารีบอกพกทั้งเกมมาได้ดิครับ
Free Fire และแก๊งประสาทเสียทั้งสี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ภาษาเสียเลยนะ
โดนแบบ
เดินไปเป็นปั๊บ เงี้ย
นอสหนึ่งนอสหนึ่งเจหัวเลย นอสสองนอสสองเจหัวเลย
ไปเลยปะเพื่อน
นอสสามเต็มหัวเลย นอสสี่เต็มหัวเลย โอ้โห top form เลย น็อกสามน็อกสี่น็อกสามน็อกสี่อ่ะพี่ลี เนี่ย
ไม่ไหวเลย
ไปเลยโอ้ไม่ไหวเลยยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ดู damage เกมแรกดิ
เล่นดีเซิร์ตดีกว่า
มาพกทางเกมป่าลีบอกพกทางเกม เราก็จัดให้ตามคำขอนะครับผม
ไม่บอกพอที่จะของทั้งเกมไม่ใช่พวกเกม
พอปุ๊บทั้งเกมแต่เขา
เอา
มาเนี่ยนะอะไรของเขาวะ
ก็พกทั้งเกมไงเดี๋ยวผมเล่นให้โน
หัวแตกนะครับหัวแตกนะครับโอ้โหหัวแตกครับ
First blood.
แตกนะครับโอ้โหดีเข้าหัวเต็มๆครับ โอ้โดนหัว ไม่รู้ว่าได้หัวหนึ่งก็พอใจแล้ว
เก็บปืนไปฝากป๋าดีกว่าป๋าปืนเป้าป๋าปืนเป้า
หมายแล้วบอลที่ไม่มีไอ้วอ
รักรักรักไปเท่เท่มันเล็งหัวอยู่เท่ นั่นน่ะมันยืนเล็งหัวอยู่ อ๋อ
เว้ยเล็กน้อยถือว่าอ่อยให้
ของเท่ว่ะ
ไม่เท่าไหร่ใช่ว่า
ปล่อยให้เด็กมันตกใจนะ โดนแล้วมาตัวเอง
อ๋อระเบิดตัวเองอย่างเท่เลย <laughs> กระโดดยิงหัวอย่างเท่เดี๋ยวโดน <laughs> อยู่ในฐานมันตัวท้าย
โดนยิงเข้าเต็มยิงเข้าเต็มกรามข้างซ้ายเลยไม่ตาย
<coughs> ทำไมมารหัสนี้แล้วผมยิงหัวคมจังวะ
ตามทาง
อยู่รหัสตัวเองแล้วแปลกๆไปปืนนัดเดียว
กลาง กลางหัวก็มาพี่ชายเราไม่ธรรมดา
อันนี้ไม่ได้ยินเสียงพี่ดาวเลย
ดาวโลดาวดาวอยู่ไหมโอ้โห
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไม่ได้เล่นด้วยกันมาตั้ง3 ปี
First blood.
เอ้าตายเฉยโอ้ยยังไม่ได้ยิงใครเลย
ไม่ยิงกันเลย อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนบ้านฟาร์ม บนบ้านฟาร์มตัวสุดท้าย
ใช่
มันโดดลงไปแล้ว
โอ้ ไม่ไหวเลย
มีดีเซฟด้วย
ไม่มี damage เลยทีนี้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ก็รุมรังแกเขาเกิน
ไว้
ทำไมเราเป็นคนเยี่ยงนี้กันเนี่ย
มารีเลย
นี่ไม่เกี่ยวเลย
โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปเช็คหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ทางด้านของเจ้าฮายาโตะเนี่ยนะครับพอเสร็จ quest มันจะขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดู quest เห็นไหมตอนนี้ขึ้นเป็น 6,000 แล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้พี่เล่นไป2ตาเนาะ ตาละรวมกันก็ 4,000 กว่าแล้วนะผมแค่2เกมนะเนี่ย จะมีตาที่แพ้กับตาที่ชนะนะครับผมนี่ตานี้นะตานี้ทำ damage ไป 3,800 นะครับผมส่วนตานี้ทำ damage ไป 1,000 นะครับผม 1,000 บวกๆนะครับผม ก็เลยจะได้ มานะครับผม ได้แต้มตรงนี้มานะผมเมื่อกี้แล้วก็ Booyah นับนะ อันนี้นับนะครับ Booyah แล้วมันเด้งออกอะไรล่ะเนี่ย จะกดดูให้น้องๆเนี่ย นะครับผมแล้วก็สังหารตอนเลือดต่ำกว่า1 101คนนะผมนี่นะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับผมใครได้ก็จะได้เซตฮายาโตะไปนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองก็ รีบทำแล้วก็รีบแลกเก็บเอาไว้นะครับผมแต่สำหรับที่ใครที่ไม่ซีเรียสมากก็ทำไว้ก็ดีนะผมเก็บเป็นคอลเลกชันของตัวเองไว้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง KAKALOT ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายครับ